ก่อนอื่น พรรคไทยรักษาชาติ ได้รับความเป็นธรรมเบื้องต้นได้รับเมตตาจากศาลรัฐธรรมนูญ ที่ท่านได้เปิดโอกาสให้พรรคไทยรักษาชาติ ได้มีโอกาสทำคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหา เราจะทำคำชี้แจงเป็นประเด็นประเด็นว่า ผู้ร้องตั้งประเด็นเราตามมาตราใด กฎหมายใดเราก็ทำคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหา แสดงรายละเอียดข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายหักล้าง เป็นลายลักษณ์อักษรเป็นแบบคำร้องของศาลแล้วก็ไปยื่นต่อท่านภายในกำหนดเวลาที่ศาลรัฐธรรมนูญกำหนด ส่วนรายละเอียดพยานหลักฐานอย่างไรนั้นน่ะเรายังไม่เห็นข้อประเด็นที่ กล่าวอ้างเรา ในชั้นนี้จึงชี้แจงได้เพียงเท่านี้ครับ